สวัสดีครับผมก็วันนี้นะเรามาอยู่กันในช่อง Toey Gamer Dog นะครับผมก็นะฮะตอนนี้นะครับเป็นเวลา ตีโอ้ยกดผิดนะตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4:30นะครับผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตื่นมาอัดคลิปนะครับผมก็ มีท่าเต้นใหม่มาฮะมาประมาณวันสองวันแล้วนะฮะคือท่าเต้นนี้ครับผม ท่าเต้นใหม่มาเราจะไม่จัดได้ยังไงครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการเติมเพชรสักครู่หนึ่งนะครับผมจะมาบอกวิธีท่านผู้ชมครับว่าเติมเพชรยังไงให้คุ้มนะครับผม อันนี้คือเติม ต้องเติมเพชร399เอ้ยต้องเติมให้ได้299เพชรนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมแล้วคุ้มมากเลยนะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมโอเคไปเลย มาแล้วนะฮะนี่ฮะผมได้ทำการเสกเพชรมาแล้วนะครับผมแน่ไง519เพชรนะฮะ ก็นะผมจะแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมว่าเติมให้คุ้มนะฮะใช้เพชรยังไงให้คุ้มคือเติม ผมไม่แนะนำให้เด็กๆหรือน้องๆที่ยังเก็บเงินไม่ได้ไปรบกวนพ่อแม่นะฮะ ทำการเติมนะฮะ150 บาทนะฮะซื้อบัตรการีน่านะครับผมเติม150 บาทหนูจะได้450บวกอีก47เพชรมันจะเป็น500กว่าเพชรนะครับผมซึ่งเราเติมเอากิจกรรมถูกไหมนี่กดเข้าไป นี่ไงกดรับเลย ปึ๊บนี่คือ นี่เป็นไง กดรับคือได้มาแล้วนะท่าเต้นนะ เดี๋ยวเราลองไปใส่ก่อนนะครับผม เราได้ท่าเต้นมาแล้วใช่ไหมฮะแต่เพชรเรายังไม่ได้ใช้นะ นี่คือ จะมาสอนแบบน้องๆที่แบบ เติมมาใช้คุ้มว่าพี่อะไรใช่ไหมนี่นะท่านผู้ชมเป็นไง เป็นไงจิกกะเจ้าจิกกะเจ้า เป็นไงโคตรเท่ฮะนี่ไง ก็ กดผิดอีกฮะมือชอบเดินกดเริ่มเกมเนาะ ก็ยังไงให้คุ้มนะครับผมก็คือเนี่ยเราเติมมามี519เพชรใช่ไหมฮะถ้าเป็นคนปกติก็เนี่ย เขาจะไปเติมเนี่ยสุ่มชุดอันนี้กันอะไรกันเนี่ยฮะ แต่ถามว่าเอ้าทำไมเขาสุ่มอันนี้แล้วพี่อะไรใช่ไหมก็เพราะว่าเขาเหมือน เขาเรียกว่าอะไรฮะ เอาออกสองอันเนาะ เหมือนเขามีตังค์นะครับผมมีตังค์เขาเอามาสุ่มเนี่ยฮะสุ่มเล่นเผื่อได้ชงได้ชุดนะ อันนี้คือคนที่แบบ เขามีนะฮะเหมือนกับการทำ YouTube ด้วยอะไรด้วยมีเงินอะไรเงี้ยแต่อย่างพวกเราฮะงบน้อยฮะเติมได้แค่150 บาทนะครับผมเติมยังไงให้คุ้มดีนะครับนี่ฮะ เลื่อนขั้นครับเลื่อนขั้นคุ้มนะท่านผู้ชมเพราะเราเล่นทุกวันอยู่แล้วเห็นไหมผมไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะผมทำงานนะครับผมจะสามารถจะเล่นตอนเย็นกับลูกอะไรเงี้ยกับเพื่อนนานๆครั้งนะ ผมมีคะแนน109เอ้ย101นะ101นะเราก็เติมเลื่อนขั้นไปเลยฮะนี่450 บาทนะผมจัดไปเลยฮะเพราะว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ เราเล่นตลอดนะเติมเลื่อนขั้นนี่คุ้มสุดนะครับผมนะกดไปเลยฮะนี่450 บาท450เพชรนะ นี่ฮะ นี่ฮะนี่คือเราได้แล้วนะเนี่ยเป็นไงท่านผู้ชม450นะฮะเราได้เนี่ยทั้งแผงเลยเนี่ย ถ้าเล่นไปเรื่อยนะอ่ะผมกดรับเลย เดี๋ยวผมกดรับเลยอ่ะ นี่ฮะ ได้ทั้งแผงจริงเป็นไง ได้ทั้งแผงเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่เป็นไง ได้ชุดผู้หญิงด้วยนะเป็นไง นี่ขนาดคะแนนยังไม่ถึงไหนนะท่านผู้ชม นี่เป็นไง นี่ฮะได้อะไรก็ไม่ทราบครับผม นี่ฮะ นี่คือ น่าจะเป็นกระเป๋าหรือเปล่า น่าจะเป็นกระเป๋านะฮะผมใส่ไปก่อนนะ นี่ฮะตอนนี้ผมก็จะได้มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ ผมจะได้มาถึงกระเป๋าแล้วนะครับผม ได้มาถึงกระเป๋าแล้วทำไงต่อกดไปที่ภารกิจฮะเนี่ยพอเติมมันจะรับได้นะ เนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหม เป็นไง ไม่แนะนำให้แบบไปขอเงินพ่อแม่เติมแล้วให้เก็บเองมากกว่าเนี่ยเป็นไง แต่คุ้มมากผมบอกเลยฮะคุ้มมากยังไงก็คุ้ม เนี่ย กดรับของสักครู่ครับ ตอนนี้ผมจะมี149นะฮะ149ก็ นี่ฮะ เก็บไปเรื่อยเนี่ยได้หมดเลยฮะเนี่ย ทีนี้เราก็แบบแค่เล่นไปเรื่อยนะ กดรับทั้งหมดก่อน นี่ฮะเป็นไง เราก็จะไปเช็คว่าเราได้ของนี่ฮะได้ท่าเต้นด้วยนะ ได้ท่าเต้นด้วยผมไปเรียงท่าเต้นให้ดูใหม่ นี่ฮะได้เยอะนะครับ เป็นไงตอนนี้ที่ยังไม่ได้นะก็คือเก็บไปได้150เนาะ ก็ไม่เท่าไหร่ฮะเนี่ย149แล้วฮะเดี๋ยวก็ได้สเก็ตบอร์ดนี่แหละเป็นไง เนี่ย ชุดนี้ก็ บางคนก็มองว่าเท่ฮะบางคนก็มองว่าแบบมันเรียบง่ายเกินอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแต่ตัวผมเพิ่งเติมซีซั่นที่แล้วนะฮะซึ่งไม่น่าเติมนะครับพอเติมไปแล้วหยุดไม่ได้จริงๆครับผู้ชม เหมือนแบบ เติมไปแล้วมันต้องแบบ เรื่อยๆจริงๆนะผมว่า เนี่ยได้กระเป๋ามาใหม่นะ นี่ฮะ กระเป๋าก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยเป็นไง นี่ฮะคือคุ้มนะและเพชรแล้วเหลือ69นะครับผมเราจะไปทำอะไรนะเราก็ลองไปสุ่มนู่นสุ่มนี่ดูฮะได้มอไซค์ด้วยนะ เดี๋ยวผมทำการไอ้นี่ก่อน ใส่ท่าเต้นอีกท่าก่อน ท่าเต้นมันก็จะเต็มหลอดแล้วผมไม่ค่อยได้เล่น Free Fire เพิ่งมาเล่นนั่นเอง คุ้มนะและแบบ เราเดือนหนึ่งอ่ะมันมาตั้งเดือนหนึ่งเราก็เล่นไปก่อนฮะยังไม่ต้องรีบเติมมันเนี่ยไอ้ภารกิจอันเนี้ยนะภารกิจตัวเนี้ย เราก็กดโดนนี่แกมือโดนเล่นนะโถ แล้วก็เติมอย่างเงี้ยคุ้มนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ เนี่ยเราก็จะได้หลายอย่างนะเมื่อกี้จากที่ผมรับให้ดูนะครับผมเนี่ย ภาพพื้นหลังบางรูปภาพบางนะ skin ปืนอะไรเงี้ย ซึ่งเราเติมบ่อยกันอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่เราเติมบ่อยผู้ผิดเราแบบเติมอย่างเงี้ยคุ้มอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยเราก็จะได้ skin ปืนเมื่อกี้มาเพิ่มฮะ แต่ถ้าลูกผมเห็นเนี่ยเดี๋ยวลูกผมแบบอยากได้นะ <laughs> เนี่ยฮะ ผมไม่รู้อันไหนมันดีกว่านะ แต่นี้เพิ่มค่าสถานะเนาะ นี่ไม่ได้เพิ่มอะไรอะนะ ใส่นี่เหมือนเดิมนะ เติมเก็บไว้ก็ได้ครับไม่เสียหายครับผมนี่เราเหลือ69เพชรใช่ไหมฮะ เหลือ69เพชรนะครับผมเอามาทำอะไรได้เนี่ย หมุนก้อนเลย9เพชรนะท่านผู้ชม หมุนเล่นไปก่อนอ่ะ เพื่อนลุ้นดวงอะหมุนขำๆมาเนี่ย อ่ะได้นี่มาแล้วก็เปิดแล้วเนี่ย ได้2-3 วันก็ไม่เป็นไรฮะ ต่อไป69เพชรเราหมุนไม่ได้แล้วฮะเราก็ พอแล้วก็ไปดูอันอื่นต่อนะท่านผู้ชม เนี่ยอย่างอันนี้ผมมี diamond มาก็กดเปิดไปของฟรีนะ นี่ฮะเปิดไปเปิดเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนี่ย เผื่อฟุกเผื่ออะไรฮะเนี่ย อันนี้เราก็ได้มาฟรีทั้ง2อันนะเพราะเราเติม เลื่อนขั้นนะเนี่ยก็กดไปเนี่ย เนี่ยไงท่านผู้ชม ได้ถาวรเฉยอ่ะ เป็นไง คุ้มไหมอ่ะผมว่าคุ้มนะ ผมว่าคุ้มยังไงก็คุ้มฮะ โอ้ยเสียอะไร <laughs> ก็เนี่ยก็ได้นี่มา ได้ก็บอกนี้ อัตราการยิงอันนี้ magazine เพิ่มฮะ อัตราการยิงฮะตอนนี้ไอ้กระต่ายนี่เพิ่มความแม่นยำอะไรก็แล้วแต่ว่า เราชอบใส่แบบไหนสไตล์ไหนฮะ นะครับ แล้วเนี่ยเหลือ ผมเหลือ60เพชรใช่ไหม60เพชร ผมไม่รู้กิจกรรมมันหายไปยังนะเดี๋ยว ขอดูกิจกรรมก่อนนะท่านผู้ชม กิจกรรม ฮะสักครู่นะครับผม กิจกรรมน่าจะแบบเอาออกไปแล้วนะกิจกรรมคาตานะนะครับผมก็เนี้ยแค่นี้ เราก็ เติมประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนี่ยคุ้มแล้วนะฮะเนี่ย ครับผมก็มือผมโดนกดเล่นอีกแหละนะ <laughs> ก็สำหรับนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครอยากได้ฮะนี่ฮะคือวิธีการแบบเติมแล้วคุ้มนะครับผมก็ สำหรับนี้ก็ขอตัวไปนอนต่อก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ